And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีเย็นๆวันพุธนะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยกำลังรอข่าวสารอยู่นะครับว่าพรุ่งนี้อัปเดตเวอร์ชั่นใหม่ สามจุดสามจุดศูนย์ เป็นเวอร์ชันกลางๆเนี่ยอัปเดตเวอร์ชันกลางนะครับผมไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้เล็กมากเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าหลังจากที่เมื่อวานนี้ผมลงคลิปข่าวไปใช่ปะอ่าผมก็เช่นกันผมก็นั่งรอเหมือนกันจนกระทั่งรอเย็นๆนี่แหละเผื่อจะมีอะไรเพิ่มเติมนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดลงคลิปตอนเช้าไปเดี๋ยวมันจะตกหล่นอะไรไปใช่ปะแต่ถ้าหลังจากตอนเย็นแล้วเนี่ยคงไม่มีอะไรข่าวอะไรเพิ่มเติมในวันนี้นะฮะถ้ามีก็มีมีมีพรุ่งนี้สายๆอีกทีหนึ่งนะครับมาเช็คกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมที่เรารู้อย่างเป็นทางการบ้างแล้วนะครับผมคือต้องบอกว่าถ้าเป็นบนเว็บไซต์ของพี่โคเนี่ยไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเลยหลังจากที่ผมลงคลิปไปเมื่อวานนะไม่มีข่าวอะไรเพิ่มเติมนะครับบนเว็บไซต์นะแต่ถ้าเป็นบน Twitch หรือ X บน X นะครับผมก็ปกติวันพุธแบบเนี้ยเย็นๆวันพุธแบบเนี้ยพี่โคแกก็จะเปิดเอ่อ Player of the Week นะการ์ดเขียววันพรุ่งนี้ออกมาให้เราเรารู้กันนะเป็นปกติอยู่แล้วนะฮะบางคนอาจจะไม่ได้ว้าวอะไรแต่สิ่งที่ว้าวก็คือมันมีเรื่องของ booster ใหม่มาด้วยนะครับผมในวันพรุ่งนี้มันจะใหม่อะไรนักหนาเนี่ยลูก <laughs> มันจะไปเยอะอะไรขนาดไหนลูกลูกเอ้ย booster เยอะเกินไปหรือเปล่านะแต่เป็น booster ใหม่จริงนะครับผมอ่ะผมแปลจากภาษาญี่ปุ่นนะครับเนี่ยอันนี้คือโพสต์ของ eFootball Official นะครับบนทวิตนะฮะก็บอกว่าในหลังวันที่ ยี่สิบห้าพฤษภามกราคมนี้นะครับผมก็จะมี booster เออมีการ์ดเขียวใหม่นะครับผมเนี่ยอันนี้รูปเปยนะครับแล้วก็เออยังผู้เล่นบางคนยังมี booster ใหม่ด้วยนะครับ New Booster Booster ใหม่นะครับไอ้คำว่า booster ใหม่เนี่ยมันใหม่ยังไงเนี่ยคือเขาก็ไม่ได้บอกรายละเอียดเหมือนเดิมนะครับปกติก็ไม่ได้บอกรายละเอียดในวันนี้นะก็จะรู้อีกทีนึงตอนเกมเปิดนั่นแหละแต่ว่าก็จะมีเนี่ยด้านขวามือนะครับผมมาให้เรารู้กันนะครับอ่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยอ่าเออก็ก็พอจะเดาได้บ้างว่าเป็นยังไงนะครับแต่รูปเงาตรงนี้รูปเงานี้เนี่ยก็เดาไม่ยากนะครับจากผลงานสุดสัปดาห์ในบอลลีกที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นไฟรันตอเรสนะครับอ่าบอกเลยเป็นไฟรันตอเรสนะครับ action ดีใจแบบนี้เนี่ยก็เอ่อน่าจะเป็นไฟรันตอเรสแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมรูปนี้ภาพนี้เลยนะครับแต่อันนั้นไม่ใช่สาระสำคัญที่ที่ตื่นเต้นนะครับที่ตื่นเต้นคือผมกำลังวิเคราะห์ว่าไอตัว booster ใหม่เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับแต่ booster เขียวมันก็มีมาแล้วใช่ป่ะอย่างซาร่าที่เป็น booster เขียวใช่ป่ะเดอะบอย booster เขียวเนี่ยเออก็มีมาแล้วสองสัปดาห์แล้วใช่ป่ะแต่อันนั้นน่ะ booster เขียวอันเก่ามันจะเป็น booster ที่อิงตามฟอร์มในชีวิตจริงฟอร์มในเกมก็จะเป็น A B C ถ้า A ก็จะ max สูงสุดบวกสามบวกสี่ไปใช่ป่ะแต่อันนี้เนี่ยก็คงต่างจาก booster เขียวอันเก่าแล้วทำไมต้องทำให้เยอะแยะผมก็เลยว่าเฮ้ยจะทำเยอะเพื่ออะไรให้งงเพื่ออะไร <laughs> เดี๋ยวผมจะแปลข้อความนี้แป๊บหนึ่งนะภาษาญี่ปุ่นอ่ะอันนี้นะครับผมอันบนสุดเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบ stat หรือว่า booster ความสามารถหรือพลังบางอย่างนะครับไอ้คำบนเนี่ยมันแปลว่าความรู้สึกผิดตรงนี้นะความรู้สึกผิดคืออะไรวะความรู้สึกผิด <laughs> ความรู้สึกผิดเอ้ยผมผิดไปแล้วกับจานอะไรเงี้ยเหรอส่วนอันเนี้ยการควบคุมบอลนะครับ ball control อันนี้ตรงตัวนะครับผมมาแล้วมันใหม่ตรงไหนวะเนี่ยควบคุมบอลเนี่ยเออรู้สึกผิดมันยังรู้สึกใหม่ใช่ไหมอันที่สามนี่คือความเด็ดขาดครับความเด็ดขาดก็คือน่าจะเป็นเรื่องของการจบสกอร์ไหมเอออันนี้คือพลังพลังระเบิดพลังระเบิดนี่ความโกรธหรือเปล่าความคลั่งหรือเปล่า <laughs> โกรธแบบความก้าวร้าวไหมเออถ้าผมเดานะความรู้สึกผิดนี่มันอะไรวะมันจะไปคือ stat อะไรปะเออคงไม่มี stat ใหม่นะไม่ใช่ว่ามีพลังใหม่แบบว่ามี stat ใหม่ค่าความรู้สึกผิดเวลาโดนอาจารย์ลงโทษเออผมขอโทษแล้วครับอาจารย์คงไม่ใช่นะครับผมคิดว่ามันจะเป็น booster ชื่อเหมือนกับไอ้สี่อย่างที่ว่าปกติใน booster แต่แต่ละตัวมันก็จะมีบอกใช่ปะ booster shooting ก็เพิ่ม ball control dribbling tight possession อะไรเนี้ยแต่เนี่ยจะเป็นชื่อของ booster นะครับอย่างเช่นความรู้สึกผิดนะครับผม <laughs> เอาอันนี้ดีกว่าความเด็ดขาดอ่ะสมมติ booster ความเด็ดขาดอันที่สองนี้นะครับผมถ้าการ์ดเขียวคนไหนมี booster ความเด็ดขาดมันก็อาจจะไปเพิ่มเรื่องของคล้ายๆกับ shooting อ่ะเออเรื่องของการจบสกอร์นะเรื่องของการยิงแรงไหม ball control คล้ายๆกับ shooting อ่ะแต่อาจจะแตกต่างกันผมคิดว่าคงไม่มี stat ใหม่มา stat หมายถึงค่าพลังใหม่นะค่าพลังใหม่แบบอีกอีกหนึ่งอย่างคงไม่คงไม่มีนะฮะคือลูกเล่นของ booster เนี่ยผมเราน่าจะเดาทางได้คือทรงประมาณเนี้ย booster คือกลุ่มพลังกลุ่มค่าพลัง สามสี่ อย่างที่พี่โคแกเลือกมานะครับเช่น booster shooting ก็เพิ่ม finishing ball control kicking power อะไรพวกนี้ใช่ไหมอันนี้มันเป็นชื่อของ booster นะครับก็ booster อย่างหนึ่งเขาก็เลือกค่าพลังมาสัก สามสี่ อย่าง ให้มันเข้ากับชื่อของ booster นั้นๆแค่นั้นเองผมว่าคอนเซ็ปต์มีแค่นี้ไม่มีอะไรหรอกอย่างเนี้ยความก้าวร้าวความคลั่งความก้าวร้าวใช่ปะก็คงเพิ่มเรื่องของเอ่อความดุดันเนาะเรื่องของเกมรับความดุดัน แล้วเอ่อดีไม่ดีอาจจะมี skill เพิ่มมาไหมคือคือถ้ามี booster อาจจะมี skill เสริมเพิ่มเข้ามาเอออันนั้นน่าสนใจ ถ้าเพิ่ม stat อย่างเดียวไม่ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะครับก็คือมันเหมือนเดิมแหละแค่แค่เพิ่มชนิดของ booster แล้วก็เลือกมา pick up มานะครับว่ามีค่าพลังอะไรบ้างที่มันเกี่ยวข้องกับ booster นี้แค่นั้นเอง แล้วก็ไปเพิ่ม booster ตามเงื่อนไขนะฟอร์ม A ฟอร์ม B ฟอร์มอะไรก็ว่าไปผมว่าคอนเซ็ปต์มันมีแค่นี้แหละนะแต่ถ้ามันใหม่นะครับสมมุติว่า booster ความก้าวร้าวอันนี้นะ booster อันที่สี่เนี่ยสมมุติว่านอกเหนือจากเพิ่ม stat แล้วเนี่ยอาจจะเพิ่มเรื่องของ skill ด้วยนะครับคือถ้าเกิดว่า booster นี้มัน active หรือมันทำงานนะครับนักเตะคนนี้ก็จะมี skill เพิ่มขึ้นขึ้นมาด้วย อย่างเช่นมี skill interception นะสมมติสมมตินะเออแบบนั้นนะผมว่ามันก็จะเป็นอะไรที่ใหม่หน่อยฟังก์ชันใหม่หน่อยนะครับนอกจาก stat แล้วก็จะเพิ่ม skill ด้วย หรือถ้าให้ดีนะครับเพิ่มตำแหน่งไปด้วยเลยไหมนะเอออย่างเอ่อ booster ความรู้สึกผิด <laughs> อันนี้นะอ่าสมมุติว่านักเตะคนไหนมี booster ความรู้สึกผิดอันนี้ผมไม่รู้ผมแปลถูกหรือเปล่านะอาจจะมีค่าพลังบางอย่างเพิ่มขึ้นและอาจจะมี skill เพิ่มขึ้นและถ้าเป็นไปได้อาจจะสามารถเล่นในตำแหน่งอื่นได้มากขึ้นเหมือนกับเราใช้ item เพิ่มตำแหน่งใน PES สองพันยี่สิบเอ็ด หรือเปล่าเอ อันนี้ผมหวังแบบนี้ ถ้าผมคาดหวังผมจะคาดหวังแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นการ์ดเขียวเนี่ยมันไปใส่ skill เพิ่มไม่ได้ใช่ปะใส่ skill เพิ่มไม่ได้นะครับ และในอนาคตถ้าเกิดมันมีฟังก์ชันเรื่องของเอ่อการเพิ่มตำแหน่งที่ถนัดเนี่ยเหมือนกับเมื่อก่อนนี้ที่เป็นไอ item เพิ่มตำแหน่งอะแต่การ์ดเขียวมันเพิ่มไม่ได้อยู่แล้วใช่ปะแล้วถ้าเกิดการ์ดเขียวมันมี booster แบบนี้นะ แล้วถ้าเกิดมัน active นะ active ตามเงื่อนไขเนี่ยมันสามารถไปเล่นนอกตำเหนือตำแหน่งได้แล้วก็เอ่อทำให้ skill นั้นๆส่งผลกับ booster ด้วยเนี่ยโดยปกติแล้ว booster ถ้ามันไม่ส่งผลมันก็จะไม่สามารถเพิ่ม skill ได้ มันจะมีประโยชน์สำหรับการ์ดเขียวมาก จะทำให้การ์ดเขียวน่าเล่นขึ้นมากนะครับ เออ ถ้าแบบนั้นอ่ะผมผมหวังแบบนั้นนะครับ นอกเหนือจาก stat แล้วเนี่ย เพิ่ม skill หรือเพิ่มตำแหน่งให้กับ booster ที่ active ให้หน่อย จะดีมากๆเลยนะครับผมมันจะทำให้ว้าว แต่ผมเชื่อว่าในทางเทคนิคเนี่ยมันก็มันทำได้แต่ว่ามันจะมันเขาจะทำให้หรือเปล่าแค่นั้นเองแหละครับ <laughs> เฮ้ยแต่แต่น่าคิดเหมือนกัน อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า booster พรุ่งนี้ที่ที่พี่โคแกบอกว่าเป็น booster ใหม่ มันจะเป็นอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะครับอย่างอย่างน้อยก็คงเป็นกลุ่มค่าพลัง สามสี่ อย่างเพิ่ม stat ไปอย่างละ สอง อย่างละ สาม ตามเงื่อนไขเหมือนเดิมนะครับแค่แค่บอกว่า booster new booster ใหม่ แต่ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงจาก booster เขียวเก่าเพียงแค่จัดกลุ่มกลุ่มค่าพลังใหม่แค่นั้นหรือเปล่าถ้าแบบนั้นน่าผิดหวังนะเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรว้าวเลยนะครับผมอ่ะอันนี้เรื่องของ booster ใหม่นะครับผมอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะเฟร์รานโตเรสก็เปยมาแค่คนเดียวนะครับในแพ็คมี สิบเอ็ด คนเหมือนเดิมนะครับเอ่อก็อาจจะมีตัวอื่นๆด้วยที่โชว์ฟอร์มได้ดีในสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมอ๋อแล้วนอกเหนือจากเรื่องของ booster ใหม่แล้วมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าผมไปดูทวิตย้อนหลังของพี่โคแกเนี่ยมันจะมีอยู่อันนึงนะฮะผมก็ไปทำความเข้าใจอยู่ในโพสต์เนี่ยเออทวิตเนี่ยผมก็เอ๊ะนะคุณลองคิดตามผมที่อันนี้ผมกดแปลเป็นภาษาไทยนะครับเขาบอกว่าเออหนึ่งทับยี่สิบห้าคืออะไรผังชั้น Winter จะปรากฏขึ้น หลังการปิดปรับปรุงวันที่ ยี่สิบห้า ก็คือพรุ่งนี้ถ้ามันไม่มีคำนี้มาผมจะไม่เอะใจเลยนะ แต่มันมีคำนี้มาบอกว่าไอ้เรื่องนี้จะเกิดขึ้นนะ Winter Winner อะไรเนี่ยจะเกิดขึ้นหลังอัปเดตพรุ่งนี้ได้รับการตัดสินใจที่จะใช้งาน eFootball มันคืออะไรฮะคือมันแปลเป็นภาษาไทยมันอาจจะงงๆนิดนึงนะครับผมก็เลยกดเข้าไปดูใน YouTube ตรงนี้เขามีแปะลิงก์ YouTube ด้วยเอาทุกคนผมไล่ดูเนี่ยก็เหมือนเขาคัดแบบจัดอีเวนต์มาแค่นั้นเองนะครับผมคือคลิปมันค่อนข้างยาวประมาณครึ่งชั่วโมงกว่านะผมไล่ดูเนี่ยเหมือนเขามาทำกิจกรรมกันอะแบบโปรโมทแล้วก็เออเหมือนสุ่มค่าพลังนักเตะแล้วก็แบบทำยิงจุดโทษ ยิงให้ตรงเป้าเดี๋ยวผมจะกอให้ดูเนี่ยมีการยิงให้ตรงเป้าแบบเนี้ยเออลุ้นกันคือมีแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ตอนต้นๆเนี่ยก็จะมีสุ่มค่าพลังนักเตะนิดนึงผมไม่แน่ใจว่าเพื่ออะไรนะครับผมคือผมก็ไม่ได้ดูเต็มแมตช์เออเต็มคลิปแบบครึ่งชั่วโมงแล้วก็เราฟังภาษาญี่ปุ่นไม่ออกด้วยอ่าแล้วก็มีแบบเนี่ยก่อนที่จะเล่นกิจกรรมก็มีแบบเข้าไปสุ่มแบบเอ่อ stat นักเตะว่าคนนี้สูงเท่าไหร่ยิง shooting อะไรประมาณเท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับแล้วเขาก็ยิงในชีวิตจริงนะครับคือถ้าให้ผมเดานะคือมันเหมือนเป็นออกงานอีเวนต์เฉยๆแต่ว่าเขาบอกว่ามันหลังปิดปรับปรุงเนี่ยมันจะเพิ่มเรื่องนี้เข้ามาเรื่องของ winner อ่ะคือถ้าให้ผมเดานะเออนี่ผมไม่ชัวร์นะถ้าให้ผมเดาผมว่ามันน่าจะเป็นฟังก์ชันหรืออีเวนต์คล้ายๆกับ Daily Game อะครับอาจจะมี Daily Game เพิ่มเติมเข้ามาไหม Daily Game ที่เรายิงจุดโทษนะครับคือเข้าไป login แล้วยิงจุดโทษใช่ป่ะก็ได้แต้มผมว่ามันอาจจะคล้ายๆกันแต่เป็น challenge อีกแบบหนึ่งนะครับอย่างเช่นตามตัวอย่างคลิปเมื่อกี้อาจจะมีแบบประตูขึ้นมาใช่ป่ะแล้วก็มีให้เรายิงไปตามจุดแต่ถ้าถ้ายิงเข้าจุดนี้จุดนี้จุดนี้จะได้คะแนนที่แตกต่างกันไป นะครับแล้วก็อาจจะมีคล้ายๆกับโหมด training อ่ะไปฝึกซ้อมแล้วก็ทำภารกิจแบบเออเลี้ยงบอลบล็อกหลบให้ให้ได้แล้วก็จะได้แต้มประมาณเนี้ยเออมันอาจจะคล้ายๆกับ daily game ผมเดานะผมเดานะแล้วก็แจกรางวัลไปนะครับผมอืมเพราะว่าในคลิปเขาก็ไม่ได้บอกอะไรเพิ่มเติมนะครับไม่ได้เปรยอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับก็ก็ก็เป็นเรื่องที่ดีนะมีอะไรให้เล่นเพิ่มเติมนะครับผมขอให้รางวัลในนั้นเนี่ยมันดีๆหน่อยนะแจกแบบอะไรอ่ะแจกตำนานเหมือนกับโรนัลโดมาราโดน่าอะไรดีๆแบบนั้นเลยนะครับผมเออถ้าแจกนักเตะดีๆแบบนั้นก็น่าสนใจนะครับผมหรือแจกพวกไอเทมเพิ่ม skill อะไรก็อย่างน้อยๆก็แจกของดีๆหน่อยให้มันเข้าไปน่าเล่นหน่อยแล้วก็มีโหมดอะไรเพิ่มเติมแบบเนี้ยดีนะครับผมแต่ผมก็ไปไล่อ่านคอมเมนต์นะหลายๆคนที่เขาไปคอมเมนต์นะครับผมคอมเมนต์เป็นภาษาญี่ปุ่นนี่แหละนะก็บอกว่าแทนที่คอมเมนต์เนี่ยเทไปประมาณว่าแทนที่คุณจะเอาเวลาไปพัฒนาเซิร์ฟเวอร์ให้มันเสถียรให้มันนิ่งให้มันลื่นนะครับอย่าเอาเวลามาทำเรื่องแบบนี้มันไร้สาระแบบนี้ก็มีนะแรงๆก็มีนะนี่ผมแบบ soft ๆเลยนะเออมีหลายคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ไว้แบบนั้นนะครับว่าพี่โคทำไมไม่เอาเวลาไปพัฒนาเซิร์ฟเวอร์หรือเกมให้มันดีไม่ต้องมาทำอะไรแบบนี้นะไม่ต้องไปออกอีเวนต์นู่นนี่ <laughs> เออก็น่าคิดเหมือนกันนะครับผมก็เขาก็พยายามให้เราแบบมีอะไรเล่นมากขึ้นนั่นแหละครับผมส่วนเรื่องอื่นๆนะครับผมนอกเหนือจากสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันก็เอาจริงๆนะก็มีแค่นี้แหละนะข่าววันนี้นะฮะยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะฮะผมคิดว่าในวันพรุ่งนี้นะครับคงมีข่าวอะไรเพิ่มเติมนะวันนี้มันเย็นแล้วไม่มีอะไรอัปเดตแน่นอนนะครับหลังจากที่ผมพูดไปเนี่ยก็คงเป็นพรุ่งนี้ช่วงเที่ยงๆบ่ายๆนะครับเดี๋ยวจะลงคลิปอีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่ามันมีอะไรว้าวแล้วเรามาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเกิดสิ่งที่ผมพูดไปในคลิปนี้ผมวิเคราะห์ผิดนะครับหรือว่ามันคลาดเคลื่อนไปนะฮะก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่านี่ก็คิดสนคิดวิเคราะห์ตามที่มันควรจะเป็นหรือคุณคิดว่าแบบไหนนะครับมันจะเป็นแบบไงนะฮะต่างจากที่ส่งที่ผมพูดอธิบายไปหรือเปล่าคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับส่วนเรื่องอื่นๆนะครับเรื่อง gameplay ตำนานใหม่มาตำนานใหม่ควรจะมีเข้าอยู่แล้วแต่จะเป็นร่างนักเตะเก่าร่างใหม่หรือนักเตะใหม่เลยหรือเปล่าเนี่ยต้องรอลุ้นกันทุกๆการอัพ patch ใหม่เนี่ยก็จะมีการยัดตำนานเข้ามาใหม่เพิ่มเติมนะครับผมลุ้นกันนะครับว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวสายขุดข้อมูลก็จะแกะออกมาว่ามีตำนานใหม่มาเพิ่มหรือเปล่าที่ไม่ใช่ตัวเก่าร่างใหม่นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ส่วน gameplay ก็คงปรับแน่นอนแต่ต้องดูกันนะครับว่าพรุ่งนี้จะปรับอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมีคลิปลงอีกทีประมาณช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆก่อนเกมเปิดนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย